สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแซงจะพามาชมต้นไผ่นะคะ มาดูกันเลย โอ้ ต้นไผ่สูงมากเลยค่ะ รู้ไหมคะว่ามันมีประโยชน์อย่างไรทำของเครื่องใช้ แล้วก็ทำเป็นบ้านได้ด้วยค่ะ นี่เริ่มจากก่อนแรกก็คือทำกับดักจับสัตว์ แล้วก็ทำกระติบข้าวเหนียว แล้วก็ทำหวด แล้วก็ทำกระต๊อบนะคะทำได้หลายอย่างเลย แล้วก็ดำรงชีพก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
พอ
โอ้ ไม้ไผ่สูงมากเลย ว้าว นี่ ทุกคนรู้ไหมคะที่น้องสตังค์เคยบอกไปว่าก็จะขึ้นแถวๆนี้นะคะ มันจะขึ้นอยู่ตรงกลางลำต้นเลยค่ะ นี่มันจะอยู่ตรงนี้นะคะ พอเรามันโตขึ้นมา นี่ทุกคนน้องสตังค์เจอแล้วแหนงหน่อไม้ นี่ไงมันขึ้นอยู่ตรงนี้เลย นี่เห็นไหมคะยาวมากเลยค่ะโอ้โห ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าหน่อไม้ก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ มันก็จะมาขึ้นอยู่ตรงนี้น้องสตังค์ยังไม่เห็นเลยว่าหน่อไม้มันขึ้นมาเลย โอ้ต้นไม้ไผ่นี่ก็ยาวเหมือนกันนะเนี่ยไผ่ทำของเครื่องใช้ได้ค่ะ ทำเป็นหลังคาก็ได้หลังคาทำจากไม้ไผ่ก็ได้นะคะ ส่วนใหญ่คนโบราณเขาจะทำกันค่ะ เขาไม่มีสังกะสีหรือไม่มีอะไรทำเลยนะคะ เขามีแค่ไม้ไผ่ค่ะ แล้วก็เอามาถักๆแล้วก็จะได้เป็นหลังคากระต๊อบก็ทำได้ค่ะทำจากไม้ไผ่เลย เอาไว้กิน เอาไว้ผัด เอาไว้แกง เอาไว้ต้ม แล้วก็เอาไว้จิ้มกินได้ค่ะทำได้หลายอย่างเลย ถ้าเกิดว่าแหนงหน่อไม้ก็เหมือนกับหน่อไม้นะคะ แต่ แหนงหน่อไม้มันจะขึ้นอยู่ตรงนี้ค่ะสมควรปลูกหน่อไม้ไว้ค่ะ แถมไม้ไผ่ก็ทำได้หลายอย่างมากเลยค่ะเราเอาหน่อไม้ไว้กินได้ แล้วก็ ทำได้หลายอย่างเลยค่ะ อย่างเช่นน้องสตังจะสร้างกระต๊อบนะคะน้องสตังก็ต้องใช้ไม้ไผ่เหมือนกันค่ะ นี่แต่ก่อนคนโบราณนะคะ เขาไม่เคยมีของใช้เลย เขาก็เลยนำไม้ไผ่มาทำเป็นเครื่องใช้ค่ะ นี่ น้องสตังก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย